คู่รักถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ล้านบาท ตั้งโรงครัวแจกอาหารสู้วิกฤตในครั้งนี้ วันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายนรินทร์บุตรศิริ อายุ สามสิบห้า ปี นางนารีบุตรศิริ อายุ สามสิบห้า ปี หัวหน้ามูลนิธิร่วมกตัญญูจุดบ้านนาจังหวัดนครนายก ได้จัดตั้งโรงครัวบริเวณหน้าบ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับหนึ่ง หมู่สิบ ตำบลบ้านนา อำเภอบ้านนา มีอาสามูลนิธิญาติพี่น้อง ช่วยกันประกอบอาหารตักใส่ถุงมีข้าวสวย ต้มจืด แกงส้ม แจกให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ข้าวสวยคนละสองถุง ต้มแกงอย่างละหนึ่งถุง มีชาวบ้านทยอยเข้าแถวห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร นำไปรับประทานที่บ้าน โดยมีนายวินัยรอดประเสริฐผู้ใหญ่บ้าน คอยฉีดแอลกอฮอล์เจลล้างมือ และให้ใส่หน้ากากอนามัยก่อนรับอาหารให้ด้วยนายนรินทร์กล่าวว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศ ห้ามออกนอกเคหสถานระหว่างเวลา สี่ทุ่มถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้น ส่งผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน ตนพอมีอยู่บ้าง จึงได้ชักชวนอาสามูลนิธิ จัดตั้งโรงครัวขึ้นเป็นเวลา สอง วัน วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เมษายน ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปจนกว่าของจะหมดเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านนาในช่วงวิกฤตภัยร้ายแรงที่เรามองไม่เห็น สำหรับนายนรินทร์และนางนารีบุตรศิริ สองสามีภรรยาและครอบครัว เป็นอาสามูลนิธิร่วมกตัญญู ออกช่วยเหลือสังคมมากว่า สิบ ปี และเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสอง ที่ผ่านมา ได้ซื้อเลขทะเบียนรถรับส่งผู้ประสบเหตุทำให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง หมายเลข เก้าสี่สามหกสี่เจ็ด จำนวน สี่ ใบ เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาท ครั้งนี้เห็นชาวบ้านเดือดร้อน จึงตั้งโรงครัวทำอาหารแจก ให้มีแรงสู้โควิดไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ